สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae อีกเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า Wimol Tapae เชียงใหม่เนาะก็วันนี้นะครับผมอยากหยิบเจ้าตัวนาฬิกาอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วในตลาดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ทางร้านผม Wimol Tapae โดยตรงเนี่ยไม่ได้จำหน่ายแบรนด์นี้เนาะซึ่งหลายคนก็อาจจะทราบอยู่แล้ว แต่ว่าเรือนเนี้ยอีกสาขาหนึ่งของผมมีจำหน่าย ซึ่งมันเป็นหนึ่งเรือนเลยที่ท็อปฮิตแล้วก็จัดว่าขายดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยสวย แล้วก็ชอบส่วนตัวด้วย ผมก็เลยอยากจะมาหยิบยกมาแนะนำให้เพื่อนๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น CITIZEN ระบบควอตซ์หรือว่าใช้ถ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวหน้าตากันนะครับ ตัวนี้กล่องของ CITIZEN เนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ มันก็จะมีตัวหุ้มนอกหุ้มในแล้วก็ คือแบรนด์ของเขาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้จักอยู่แล้วมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะก็ประมาณเทียบเท่าพวก Seiko อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แข่งกันอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งก็ จัดว่าก็เป็นแบรนด์ที่ใช้ได้นะครับ พวกนี้ก็จะ service ที่ หนึ่ง ปีนะครับ โอเคครับ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ พอเราแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอตัวนาฬิกานอนอยู่ในหมอนละนะครับ ซึ่งด้านล่างของตัวนาฬิกาเนี่ยเราจะเจอ International Guarantee เป็นใบรับประกันนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าใครคิดว่ามันเป็นคู่มือจริงๆ มันก็เป็นคู่มืออ่ามันไม่ใช่คู่มือแต่มันเป็นตัวบอกว่าอ่าเราซื้อนาฬิกาเนี่ยมาวันไหนนะครับ ซึ่งรายละเอียดด้านหลังของเจ้าตัวใบประกันของ CITIZEN เนี่ยมันจะติดมาอยู่กับแผ่นด้านหลัง ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เปิดดูได้นะครับ เวลาเราซื้อทุกครั้งเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะร้านที่ขายวันที่ที่ซื้อเนี่ยจำเป็นต้องลงให้ละเอียดนะครับ ตัวนี้ต้องดูด้วยนะครับ ก็จะอยู่ไว้ด้านในนะครับ ด้านในกล่อง ถ้าเกิดใครซื้อพวกออนไลน์หรือว่ามีร้านประจำอะไรเงี้ย ก็สามารถเปิดดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสว่า บี แอล ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ด แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นของเขา ถ้าเราเอาเลขตัวนี้ไปค้นใน Google เราก็จะเจอเจ้าตัวหน้าปัดแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวเลขข้างล่างเนี่ยจะเป็นชื่อเครื่องนะครับ ก็ราคาของเขาก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาป้ายนะครับ ซึ่งยังไม่รวมถึงส่วนลดนะ ตัวนี้ถ้าส่วนลดแล้วจริงๆก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ อ่า สองพัน นะครับ สองพัน กลางๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาตัวนี้กันก่อนว่าทำไมมันมีตรงไหนที่มันน่าสนใจนะครับ ดูจากรูปหน้าตาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกเป็นนาฬิกาแนวเดรส แล้วก็ ดูเรียบหรูนะครับ ในราคาแค่ สองพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบก็คือขนาดของเขาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเรือนเนี่ยกับหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน เวลาผมพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเรือนกับหน้าปัดเนี่ยซึ่งมันแตกต่างกันนะ อย่างตัวเนี้ย เส้นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าตัวเรือนที่เราพูดถึงกันเนี่ยตัวเนี้ยจะอยู่ที่แค่ สามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความหนาของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็ หูสายนะครับ หูสายอยู่ที่ นี่นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ เนื่องจากสายตัวนี้เป็นสายออกแนวเรสนิดนึงเนาะ สายของเขาเนี่ยจะใช้ ยี่สิบสอง แล้วก็ค่อยๆลู่ลงไปนะครับ เป็นสายเบอร์ประมาณ ยี่สิบ นะครับ บวกกับบานพับที่เป็นแบบบีบเนาะ ก็ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับเรือนนี้ นะครับ ก็อย่างตัวนี้เป็นกระจกธรรมดานะครับ เป็นกระจกแบบ mineral ธรรมดา ซึ่ง เวลาเรา service หรือว่าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยอยากจะ service ก็สามารถเปลี่ยนได้ในในราคาที่โคตรถูกนะครับ หลักร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การทำงานของเครื่องแบบใช้ถ่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเดินตรงแบบมากแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดมันหยุดเมื่อไหร่ก็คือแบตหมดเมื่อนั้น พวกนี้จะสำรองพลังงานหรือว่าแบตเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ เฉลี่ย หนึ่ง ปี บางเรือนอาจจะได้ปีกว่านะครับผมก็ก็แล้วแต่เครื่องแต่โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง ปี ใครที่มีนาฬิกาใช้ถ่านก็ ทุกๆปีมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะจะดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเม็ดมะยมแบบธรรมดานะครับ เราดึงหนึ่ง หนึ่งล็อกแรกนะครับ ก็สามารถตั้งตั้งตัววันที่ได้ละนะครับ ดึงอีกล็อกนึงก็จะเป็นตั้งตัวเข็มได้ละนะครับ ซึ่ง การตั้งอะไรต่างๆก็ง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องมือคู่มืออะไรต่างๆ ก็สามารถจัดการได้แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วก็เข้ากับข้อมือผมมากๆนะครับ แล้วก็ลักษณะของสายเนาะหรือว่าตัวเรือนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมกลืนกันนะครับ ออกแนวแบบเดรสหรูเลยนะครับ ในราคาที่แบบ สองพัน กลางๆนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ที่อยากมาหยิบยกให้ฟัง แล้วก็ น่าใส่เรือนหนึ่งนะครับ พวกนี้เครื่องอย่างที่บอกนะครับ service อยู่ที่ หนึ่ง ปีเนาะ หนึ่ง ปีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องไม่เดินน้ำเข้า หรือว่าเกี่ยวกับข้างในตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะได้รับการ service ที่ หนึ่ง ปีเนาะ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เอามาใส่แบบทำงานใส่เที่ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ตัวนี้จะเป็นระบบแบบฝากดหรือว่าฝาอัดเนาะ ซึ่งตัวนี้เป็นนาฬิกาที่ส่วนใหญ่นาฬิกาเขาก็จะทำมาถ้าเกิดไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำเนาะ ก็จะเป็นแบบฝากดแบบหรือว่าฝาอัดแบบนี้หมดนะครับ ก็พวกเนี้ยอายุการใช้งานของเขาเนี่ยแน่นอนครับ มันจะกันน้ำหรือว่าทนน้ำน้อยกว่าพวกเป็นแบบฝาเกลียวเนาะ ก็ถ้าเปลี่ยนถ่าน สี่ถึงห้า ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็อย่าลืมให้ให้ช่างเขาเช็คดูพวกระบบยางด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดมันสึกอะไรเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่มันจะซึมเข้าได้เลยนะ พวกความชื้นหรือว่าน้ำนะครับ บานพับของเขาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะ นะ โอเค เอาประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูในตอนกลางคืนของเจ้าเรือนนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่ดูก่อนก็ผมคิดว่าน่าจะมีแค่เข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเท่านั้นนะ โอเค โอเค ก็ในห้องก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็จะเห็นเจ้าตัวลูมิไบหรือไฟน้ำตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากๆนะครับผม จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่อยู่ในกลางคืนหรือว่าใส่เข้ามาในที่มืดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ แต่เนื่องจากเจ้าตัวขีดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่โชว์เนาะ มันก็พอพอไหวอยู่นะครับ ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ น่าใส่นะครับ น่าใส่เลยทีเดียว นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ลูมิไบต์หรือว่าพรายน้ำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ใส่ที่มืดหรือว่าในตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะครับ แต่ก็ได้อย่างที่รู้กันเนาะพวก ลูมิไบต์หรือว่าพรายน้ำพวกเนี้ยเวลามันเจอแสงเนี่ยมันก็จะเก็บแสงไว้ได้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาอยู่กลางคืนสัก แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มจางลงไปละนะครับ ก็อย่างมากก็ห้านาทีนี่เราก็ก็หายไปแล้วนะครับ ก็ยังไงผมฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ บี แอล ห้าศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ด แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ ราคาส่วนลดก็เดี๋ยวสอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์นี้ หรือว่าจะเพิ่มทาง คิว อาร์ Code มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจกับนาฬิกาแบบเดรสสวยๆ ใช้ยาวๆ แล้วก็ราคาประหยัดประหยัดเดินตรงๆด้วยนะ ตัวนี้ถือว่า จัดว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ